ทุกคนคะ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นรอบที่2แล้วค่ะเนี่ย กิฟอะค่ะ น้อง Google หลับใช่ไหมคะ กิฟก็เผลอหลับไป แล้วคราวนี้กิฟแบบ อดนอนมาหลายวันมากค่ะ กลางคืนน้อง Google ไม่เคยนอนเลย แล้วตอนเช้ากิฟก็ต้องทำคลิปทำงานบ้านทำนู่นทำนี่ กิฟก็ไม่ค่อยได้นอนใช่ไหมคะ คราวนี้วันนี้กิฟน็อกค่ะ น็อกแบบไม่มีอะไรกั้นเลยกิฟหลับ แล้วโทรศัพท์กิฟก็คือจะเปิดสั่นแล้วก็ ปิดเสียงเอาไว้ตลอดถ้าลูกนอนคือกิฟจะปิดเสียงเพราะ Google เป็นคนที่ตื่นง่ายแล้วก็หลับยากใช่ไหมคะ กิฟหลับกิฟสะดุ้งตื่นมาเสียงน้อง Google หายใจเหนื่อยเนี่ยคือหายใจดังมากแล้วคือ Google น่ะหลับก่อนใช่ไหมคะ Google หลับอยู่ตอนที่ Google หลับอะกิฟจะปิดออกซิเจนคราวนี้ลูกตื่นก่อนแล้วคราวนี้ลูกก็ หายใจเหนื่อยค่ะแล้วกิฟไม่รู้เรื่องแล้วลูกไม่ร้องค่ะแล้วก็ไม่ปลุก กิฟเลยค่ะนอนเฉยๆแล้วเขาก็นอนมองกิฟตื่นมาลูกนอนมองหน้าแต่เสียงหายใจมันดังฮืดฮืดฮืดอะค่ะกิฟก็ตกใจรีบตื่นขึ้นมาแล้วก็เปิดออกซิเจนให้ลูกอะคือแบบอันนี้ครั้งที่2แล้วกิฟแบบกลัวมากเลยกิฟหลับลึกเอาไม่ได้ว่าเนาะหลับลึกมากค่ะคือเราเพลียไง ลึกกระทั่งที่ว่ามี10สายที่ไม่ได้รับค่ะแล้วก็ขนส่งมาหน้าบ้านอะ2ขนส่งกิฟถามว่ากิฟก็โทรกลับไปไม่รู้เบอร์ใครใช่ไหมคะพี่กิฟผมมาส่งของอ่ะพี่ผมเรียกพี่กิฟนานมากเลยพี่กิฟไม่มีใครตอบรับผมโทรก็ไม่รับ โทรก็ไม่รับผมเราได้เรียกพี่หน้าบ้านไหมเรียกพี่ไม่ตื่นไม่อะไรเลยกิฟแบบหุยกิฟหลับขนาดที่ว่าคนมาเรียกหน้าบ้านจริงๆกิฟเป็นคนตื่นง่ายมากเลยนะคะหูดีมากเลยแสดงว่ากิฟแบบไม่รู้สึกตัวเลยจริงๆแล้วกิฟก็ไม่รู้ว่า Google น่ะเหนื่อยมานานแค่ไหนแล้วอ่ะคิดดูดิ ไม่รู้เลยว่า คือกิฟอะลืมตามาตอนที่นมหมดกิฟก็บอกกับตัวเองว่าเดี๋ยวกิฟจะไปชงนมแป๊บนึงให้นมมันไหลให้ไล่สายใช่ไหมคะ แล้วกิฟก็หลับเผลอหลับไปยาวเลยค่ะนมก็ไม่ได้ชงให้ลูกคือกิฟแบบ กิฟเพลียจริงๆแหละแบบกิฟมีร่างเดียวแล้วกิฟมีคนเดียวแล้วกิฟก็ไม่มีใครเปลี่ยนไง24ชั่วโมงแบบ กิฟเหนื่อยเหนื่อยมากอะค่ะแต่คือกิฟไม่ได้ว่าทำไม่ได้นะกิฟทำได้แต่ร่างกายกิฟนี่แหละมันไม่ไหว โอ้ถ้าเกิดแบบตื่นมาแล้วลูกเป็นอะไรไปนี่กิฟต้องรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตเลยค่ะเพราะว่าหลับไม่รู้เรื่องอะกิฟไม่ได้ตั้งใจเลยนะไม่ได้ตั้งใจจะแกล้งหรือว่าอะไรเลยนะคะมันไม่รู้เรื่องเลยจริงๆอะ